สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเซลตุ้ยนะครับ ผมเช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้เซลตุ้ยจะพาไปดูนะครับรถนะครับเกรดตัวเริ่มต้นนะครับของตัวยกสูง ก็คือรุ่น เป็น LDA นะครับ2ประตูแคปนั่นเองนะครับ ก็คือจะเป็นตัวเริ่มต้นของตัวยกสูงนะครับ ราคาอยู่ที่ 740,000 บาทนะครับ จะเป็นสีเทาแรมโบแล้ว แต่ถ้าเป็นสีขาวจะลดลงอีก 7,000 นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันเลยดีกว่า ว่าความสวยงามจะเป็นขนาดไหนนะครับ แล้ววันนี้ลูกค้าใส่แม็กด้วยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูว่าความสวยงามจะขนาดไหน เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับโอเคไปเลยดีกว่า โอเคนะครับ ตอนนี้ก็คือผมมาอยู่นี่ครับ ส่วนของตัว เจ้า LDA นะครับแคปตัวยกสูงเกรดตัวเริ่มต้นของตัวยกสูงนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวผมพามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าความสวยงามจะขนาดไหนกันเชียวนะครับ นี่ครับถ้าอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับ ก็คือตอนนี้ ผมอยู่ด้านหน้าของเจ้า LDA ตัวยกสูงแล้วนะครับ ก็คือจะเป็นสีเทาแลมโบหรือว่าเรียกอย่างหนึ่งว่าสีเทาโอเพกนะครับ ราคา 740,000 บาทนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมให้ดูตั้งแต่ภายด้านหน้านะครับ ด้านหน้าไฟก็จะเป็นส่วนของไฟโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ มีไฟ daylight LED นะครับ bi LED นะครับ เห็นไหมครับ มี daylight ตัดขอบด้วยนะครับ นี่สวยๆ แล้วก็ส่วนของด้านหน้าอีซูซุจะชุบโครเมียมนะครับ กระจังหน้านะครับ ก็จะตัดเป็นเขี้ยว2ชั้นนะครับ เขี้ยวจะเป็นชุบโครเมียมเหมือนของตัวยกสูงทั่วไปนะครับ หน้าตัวนี้นะครับ ก็เหมือนกับเกรดตัว หน้าตาก็จะเหมือนกันตั้งแต่ตัว LDA นะครับ ตัว Z นะครับ ตัว ZP นะครับ แล้วก็จนถึงตัว M นะครับ หน้าตาก็จะเหมือนกันแบบนี้นะครับ แต่ถ้าลูกค้าคนไหนอยากสังเกตว่าตัวไหนเป็นตัวสูงตัวไหนเป็นตัวเตี้ยนะครับ สังเกตดูที่ส่วนของ ไฟเลี้ยวก็จะรู้เลยนะครับ ถ้าหน้าตัวสูงไฟเลี้ยวนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะมีเป็น2ชั้นบนล่างนะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ด้านบน แล้วก็ไฟตัดหมอกอยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวเตี้ยอาจจะผมซูมให้ดูเห็นไหมครับ นี่ครับ ถ้าตัวเตี้ยเห็นไหมครับ หลอดไฟจะอยู่เรียงกันเป็นแนวนอนนะครับ เห็นไหมครับ จะมีไฟเลี้ยวกับ ที่ใส่ไฟตัดหมอกจะเป็นแนวนอนเห็นไหมครับ แต่ ถ้าเป็นตัวสูงเนี่ยครับ ก็จะเป็นแนวตั้งแบบนี้นะครับ ผม โอเคเดี๋ยวผมพาดูต่อเรื่อยๆเลยนะนี่ครับ ก็จะขยับไปนะครับ เป็นส่วนของ ไฟ เลี้ยวอีกที่หนึ่งก็จะอยู่ที่กระจกนะครับ เนี่ยครับอีกไฟเลี้ยวอีกที่หนึ่งก็จะอยู่ที่กระจกสำหรับเป็นอยู่ด้านข้างนะครับ ก็อยู่ที่กระจก มองข้างตรงนี้นะครับ แล้วก็รุ่น2ของ LDA นะครับ ที่ปัดน้ำฝนนะครับ ที่ฉีดก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ใต้ฝากระโปรงยังไม่ได้ฉีดตรงก้านเหมือนเกรดตัว Z นะครับถ้ามันเกรดตัว Z มันจะฉีด ด้านบนนะครับ ผมโอเคนะครับ แล้วก็เดี๋ยว มาดูส่วนของล้อแม็ก นะครับ ว่า สวยงามแบบไหนนะครับ เดี๋ยวผม พาดูเลยนะครับ ก็คือล้อแม็กนะครับ ก็จะเป็นส่วนของ ล้อแม็กก็จะเป็นขอบ 18 นะครับ ยางจะเป็น 265 60 R18 นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น TE 37 นะครับ ก้านยกนะครับ หยอดแดงนะครับน็อตสีไทเท ครอบดุมไทเท แล้วก็ปั๊มสีน้ำเงินนะครับ อันนี้ก็สเต็ปนี้ใช้งานเลยครับ ไม่ได้โหลดอะไรเลยนะครับ ก็สวยๆหล่อๆกันไปเลย นะครับ แล้วก็มาดูต่อมานะครับ เป็นตัวส่วนของ มือเปิดนะครับ มือเปิดถ้าเป็นตัวยกสูงนะครับ ตัวยกสูงเนี่ยก็ จะเป็นชุบโครเมียมนะครับ แล้วก็ใส่ด้วยจานรองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชุบโครเมียมให้เข้ากับตัวรถนะครับ แล้วก็ส่วนของ บันไดข้างนะครับ บันไดข้างตัวนี้จะแถมมาให้เลยนะครับ ก็จะติดมากับรถเลยนะครับ ซึ่งสี ก็จะเป็นสีบรอนซ์นะครับ แล้วก็พื้นที่เหยียบนะครับ ก็จะเป็นสีดำนะครับผม เดี๋ยวอันนี้ก็ติดคิ้วกันสาดอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะใส่กระบะไลเนอร์สวยๆนะครับ แล้วก็มาดูแม็กล้อหลังก็เหมือนกันครับผมก็เป็น TE 37นะครับหยอดแดงนะครับ ก้านยกครอบดุมสีไทเทน็อตสีไทเทนะครับผม นะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายก็จะตรงนี้ จะเป็นส่วนของไฟท้าย ถ้าเป็นตัวยกสูงกับตัวเตี้ยนะครับ ไฟท้ายจะแตกต่างกันนะครับ ไฟท้ายตัวยกสูงก็จะมีลมเป็นไฟท้ายแบบใสๆแล้วก็ลมดำเล็กน้อยนะครับผม นี่เลยสวยๆนะครับ มาดูส่วนของมือเปิดกระบะท้ายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชุบโครเมียมมาจากโรงงานเลยนะครับสำหรับรุ่นเกรด LDA นะครับแล้วก็จะมีกล้องมองหลังมาให้พร้อมเลยนะครับ ส่วน กันชนท้ายนะครับ ก็จะเป็นกันชนท้าย ซึ่ง กันชนท้ายก็จะเป็น สีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ แต่ที่เหยียบขึ้นเป็นขั้นบันไดแบบนี้จะเป็นสีดำแต่ช่วงด้านข้างสองข้างจะเป็นในสีเดียวกับตัวรถเนาะครับผมแล้วถ้าเป็นในรุ่นส่วนของ LDA นะครับจะไม่มีสัญลักษณ์เขียนว่า LDA นะครับจะมีเฉพาะเกรดตัว Z ตัว ZP แล้วก็ตัว M นะครับผม สวยๆหล่อๆอ่ะเดี๋ยวผมพาดูภายในกันเลยดีกว่านะครับ ว่ามีลักษณะแบบไหนเนาะ นี่นะครับเห็นไหมครับ ภายในก็ ที่พักแขนตรงนี้ก็ยังเป็นส่วนของกำมะหยี่อยู่นะครับ แล้วก็มาดูส่วนของพวงมาลัยนะครับ หน้าจอต่างๆก็เนี่ยครับ หน้าจอเรือนไมล์ก็ได้ลักษณะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นในรุ่น LDA ตัวยกสูงเกรดเริ่มต้นเนี้ยนะครับ เราจะมีส่วนของหน้าจอมาให้แล้วนะครับ เห็นไหมครับ นี่มีหน้าจอมาให้ เวลาที่เราถอยหลังนะครับ กล้องก็จะมาขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ เพื่อความสะดวกสบายแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของเกียร์ธรรมดานะครับ ดูภายในห้องโดยสารนะครับ เบาะก็จะเป็น ผ้ากำมะหยี่นะครับ แต่จะมีการตัดลายจากด้านหลังตรงนี้นะครับคล้ายๆเป็นเลเซอร์นะครับ อันนี้ก็สวยงามทีเดียวนะครับ ผนังด้านบนเป็นสีบรอนซ์แต่รวมๆภายในรถน่ะจะเป็นสีดำนะครับผมอ่ะ นะครับ แล้วก็ส่วนกุญแจนะครับ กุญแจก็จะเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับสำหรับรุ่นเกรด LDA ก็จะเป็นกุญแจรีโมทแล้วนะครับ นี่เลยสวยๆนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว อันนี้ก็ ผมก็ให้ดูคร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ถ้าลูกค้าคนไหนชอบหรือว่า อยากได้รถรุ่นไหนก็ทักมาสอบถามผมได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทร 0945363330 นะครับ และก็เวลาโอกาสนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ ให้กับช่องของเซลล์ตุ้ยด้วยนะครับ หรือว่าจะกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะได้รับข่าวสารจากเซลล์ตุ้ยที่เซลล์ตุ้ยลงทุกครั้งนะครับ ก็วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เยอะๆด้วยนะครับ เพราะว่า อยากให้มีคนดูเยอะๆนะครับ ติดตามเยอะสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ